มะม่วงใหญ่เหลืองอร่ามเลยพี่น้องจ๋า เบิ่งแสเบิ่งความเหลืองของมัน ใหญ่ไข่ดีได้พี่น้องจ๋า ลูกละ สองลูกอ่ะ โลกลัวจ้ะสองลูกโลกลัว นี่ละเหลืองขมิ้นอันเดียวกัน อันนี้งามเมืองย่าจ้ะ ไปเบิ่งคลิปกินมะม่วงได้เลยจ้าสบายดีพี่น้องว่าสุขสุขคนว่าสุขสุบอนจ้ะ วันนี้อากาศดีๆเรามากินมะม่วงกันดี สบายดี เอฟ ซี ไหม สบายดี เอฟ ซี เก่านะคะ ขอบคุณที่มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แพรวานะคะ ขอบคุณพี่น้องจ้ะ ที่เขามาประสงค์กำลังใจแพรวาตลอดนะคะไอ้บักม่วงน้ำดอกไม้นะภาษาลาวเอิ้นบักม่วงหนังเลยจ้ะเด้อ อันนี้คือเหลืองขมิ้นจ้ะ เหลืองขมิ้นใหญ่ อันนี้คืองามเมืองย่านะคะ สองลูกนี้จะ หวานอย่างเดียวจ้ะ แพรวาก็ได้ไปเอาบักม่วงไอ้ น้ำดอกไม้นี่จ้ะ เอามะม่วงน้ำดอกไม้นี่เด็ เอามะม่วงน้ำดอกไม้มากินแทน เพราะว่าสองอันนี้ หวานเดียว อืมก็มี หวานเปรี้ยวหน่อย อร่อยมากพี่น้องจ๋า อือหือ อย่างนี้ดีกว่า มาเลยจ้ะพี่น้องเด้อ แซ่บๆน้องข่อยเด้อ พริกกับพริกอันแจ่วพริกดิบพี่น้องจ๋าตำ ใส่เกลือใส่น้ำตาลนะคะ แจ่ว อย่างนี้ดีกว่าเนาะ อือหืออร่อย เหลืองงามงาม สามลูกเต็มถาดด้วยจ้ะ นู่นแต่สองเลยจ้ะ ต้องไปสงสัยปอจะรอสิมาพี่น้องคะ เผ็ดสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย พริกอ่ะ แจ่วพริกดิบ น้ำจิ้มพริกดิบ พริกสดตำให้เกลือ น้ำตาล แซ่บเลยพี่น้องจ๋า ลองดูเอ้า แซ่บเลยพี่น้องจ๋า อืม อ่ำ เอาเผ็ด พริกกะเหรี่ยงต่างหากนะ ใส่พริกกะเหรี่ยงพอ คุยได้ได้กันนะ แต่พี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจากเพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่สาระพระกินพระว่านั่นเนาะพี่น้องที่เขาเบิ่งคลิปแพรวาขอพบความเจริญเรื่องกันหนาใจจะเจ็บเบี้ยไข้ มึงใส่ได้ได้จ้ะพี่น้องจ๋า ใส่เบิ่งบรรยากาศพี่น้องจ๋า ฝนที่ตก เมื่อเด็กคือเมื่อวานก็ตกเมื่อคืนนี่ก็ตกจ้ะ ตกเบิดมื้อเบิดคืนเลย บริเวณ รอบๆ ปลาอ้อย เบิ่งติล่ะนะ อันแพรวาว่าสิไปรีวิวอันบักเขียบให้เบิ่งนี่พี่น้องจ้านี่ บักน้อยหนาหรือว่าบักเขียบจ้ะ หลายหลายเต็มต้นอยู่ ไปสิได้กินบ่จ้ะ จ้ะพี่น้องจ๋าคลิปนี้ก็ จบไว้เพียงเพียงนี้ซ้ำนี้จ้ะพี่น้องจ๋าบ๊ายบายจุ๊บๆนะจ๊ะ